สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กับข้าวมื้อเย็นค่ะ ต้มยำปลาช่อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ นะคะ ต้มร้อนๆอยู่ค่ะ นี่ปิด สุกแล้วนะคะ แล้วก็อุ่นผัดหมูใส่ถั่วค่ะ อาหารมื้อเย็นนะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็จะมีแกงอ่อมนี่ กำลังอุ่นอยู่ค่ะ แกงอ่อมวุ้นเส้น ใส่ไก่แล้วก็ใส่เครื่องในไก่ค่ะ ปิด มีถ้วยชามเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ เดี๋ยวพาไปหาน้องมา น้องพริงค่ะ จ้าเอ จ้าเอคนสวยทำอะไรคะ ปิ๊งไปไหนมาลูก ปิ๊งไปไหนมา <laughs> สวัสดี สวัสดีแม่แม่สิลูก สวัสดีอ่ะหลับตาปิ๊งปิ๊งก็ได้ลูกปิ๊งให้แม่ดูหน่อย เอาผู้หญิงแท้เนาะ สวยและหญิงด้วยนะอุ้ย <laughs> อุ้ยมีเลอ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยอ่ะหลับตาปิ๊งปิ๊งยิ้มด้วย ยิ้มสวยด้วย เอ้ยหญิง ไปหาดูน้องมาค่ะเพื่อนๆน้องมาก็ไปค่ะ น้องมาเมื่อได้ไปช่อนตัวใหญ่ น้องมาอารมณ์ดี เอ้ยน้องมา ขึ้นมาแล้วน้องมาก็ง่วงนะคะ น้องมาก็นอนพักผ่อนตื่นขึ้นมาน้องมาก็หิวจ้า นะคะเพื่อนๆ หลับตาสิน้องมาหลับตา ปิ้ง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 หลับยังไงลูก อืมยากันยุงพ่อเขาจุดให้ไล่ข้างนอกนะคะ แต่ข้างในไม่ได้จุดนะคะ ไปเปิดพัดลมนอนค่ะ เอ้ยจะก่ออย่างเนาะก่ออย่างก่ออย่างเนาะก้นใจของแม่อะกอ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 อีกแล้วเพื่อนๆอะกอลูกกอกอ โอ้โห กับข้าวยังไม่จบเลยเนี่ยอ๋อหนูแทนเขาเขาอุ่นอันนี้ค่ะเพื่อนๆลูกสาวอุ่นอันนี้ค่ะไก่ค่ะ ที่แม่ลืมแล้วล่ะค่ะ ปิ้ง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 กับข้าวมื้อเย็นค่ะ อาหารเย็นนะคะเอากอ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 อ่ะลูกกอสิ โอ้พ่อเขาเสิร์ฟอาหารแล้วเอาพ่อเขาเสิร์ฟเอาพ่อเสิร์ฟมา พ่อเสิร์ฟมาพ่อเสิร์ฟอาหารลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมันไปเบียดลูกไปลูกนอนกินลำบากเห็นไหม อืมอะค่ะกอดไว้ลูกอืม เออไปดูน้องพิงสิเออน้องพิงยิงลูกหนีค่ะโอ้ยช่วงนี้เบื่ออาหารกลก็ล่วงเลยลูก อืมชอบแต่เรื่องนี่คนอะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยจ้า มื้อเย็นเขาค่ะ <laughs> มื้อเย็นลูกๆจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า เอากับข้าวเย็นมาอ้างจ้า <laughs> กินง่ายๆค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ